สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐ สยามอมูเลท คอลเลคชั่นครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP 4 แล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงแร่ธาตุที่สำคัญอีกแร่หนึ่งนะครับ ก็คือธาตุฟอสฟอรัสครับ เชื่อไหมครับว่าเถ้ากระดูกหรือผงว่านเผาเนี่ยครับที่ใส่ในพระเครื่องนะครับ บ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่าน ธาตุหนึ่งนะครับ นั่นคือฟอสฟอรัสนะครับ หรือตัวย่อภาษาอังกฤษว่า P นะครับธาตุนี้นะครับก็คือร่องรอยสำคัญที่บ่งบอกว่าในเนื้อพระนั้นนะครับ เคยมีชีวิตนะครับ เคยมีพิธีกรรมนะครับธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยครับ มักจะอยู่ในรูปของ PO4 นะครับธาตุนี้นะครับก็จะมาจากการเผาอินทรีย์สารนะครับ อย่างเช่น ผงกระดูก ผงว่าน ผงพุทธคุณ หรือสมุนไพรที่ใช้ในพิธีกรรมโบราณนะครับ เมื่อเผา องค์พระนี้แล้วนะครับธาตุ EP นะครับเป็นธาตุอินทรีย์สารนะครับ อินทรีย์วัตถุเหล่านี้จะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ และยังคงอยู่ในเนื้อพระ ตลอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จะพบร่องรอยเป็นมวลสารที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระเครื่องนะครับที่มีองค์ประกอบ ของธาตุ P สูงนะครับ ได้แก่นะครับ พระผงพายกุมารนะครับ ซึ่งจะใช้เถ้ากระดูกจริงนะครับ มีค่า P สูงนะครับ ทำให้เนื้อแน่นและมีความศักดิ์สิทธิ์สูงนะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระวัดระฆังนะครับ พระนี้นะครับก็จะผสมผงวิเศษจากอินทรีย์วัตถุเช่นกันนะครับ อย่างเช่น ผงว่าน จึงพบภาพพบพวกธาตุนี้นะครับ สูงอย่างชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ซึ่งพระผงสุพรรณนี้นะครับ ก็จะมีร่องรอยของอินทรีย์สารนะครับ ที่ผ่านการเผาแบบโบราณมาเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระหลวงปู่บุญนะครับ พระหลวงปู่บุญเนี่ยนะครับ ใช้ยาสมุนไพรและเถ้าพืชนะครับทำให้มีค่า P สูงแบบธรรมชาติเลยนะครับธาตุ EP นะครับจะปรากฏให้เห็นชัดในเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับ สรุปประเด็นนะครับธาตุ P นะครับ จะบอกเราว่า ในเนื้อพระองค์นั้นๆนะครับ มีอินทรีย์วัตถุที่เป็นแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผ่านจากพิธีกรรมโบราณนะครับ จากนี้ไปนะครับ ตอนถัดไปเนี่ย เราจะพาไปรู้จักธาตุอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับโลหะบ้างนะครับ พบกันใน EP ถัดไปนะครับ EP 5 ครับ สวัสดีครับ